มันถ่ายเปล่าวะเนี่ย รถรุดมา
สวัสดีครับ วันนี้ผมกับแม่จะ มาเที่ยวกัน ที่ฝาง
วัดท่าตอน อำเภอแม่อาย
วัดท่าตอนตั้งอยู่ที่ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่บนยอดเขาต่อเนื่องกันหลายลูก บนเนื้อที่ 425 ไร่ 2 งาน 95 ตารางวา ทิศเหนือจรดแม่น้ำกกและไร่นา ส่วนทิศตะวันตกจรดเขตป่าสงวน และทิศตะวันออกและทิศใต้จรดเขตบ้านเรือนหลายหลัง วัดท่าตอนเป็นวัดร้างมานานหลายร้อยปี มีพระเจดีย์ชำรุดอยู่องค์หนึ่ง สันนิษฐานว่าอาจสร้างในสมัยเดียวกับพระเจ้าพรหมราช เมื่อสร้างพระธาตุสบฝางในพ.ศ. 1483 เพราะอยู่ห่างกันประมาณ 5 กิโลเมตร เนื่องจากท่าตอนเป็นชายแดนติดกับรัฐฉานประเทศพม่า จึงมีชาวไทยใหญ่ปะปนกับชาวพื้นเมืองมาแต่เดิม ในพ.ศ. 2479 ครูบาแก้ว กาวิชโย ได้มาจำพรรษาและเริ่มบูรณะวัดท่าตอน เมื่อพบพระเจดีย์เก่าจึงได้ก่อสร้างพระเจดีย์ใหม่ครอบ สถานที่สำคัญมีทั้งหมด 9 ชั้น โดยชั้นที่ 1 เป็นศาลาการประเรียนสำนักงานโรงเรียนปริยัติและมีพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม ส่วนชั้นที่ 2 เป็นพระเจดีย์องค์เดิมและพระอุโบสถ ชั้นที่ 3 เป็นพระพุทธนิรันดรชัยหรือพระองค์ขาวและพระสังกัจจาย ชั้นที่ 4 เป็นพระพุทธรูปปางนาคปก ชั้นที่ 5 เป็นเขตสงฆ์และกุฏิ ชั้นที่ 6 ถึง 7 เป็นศาลาปฏิบัติธรรม ส่วนชั้นที่ 8 เป็นพระเจดีย์แก้วเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ และผ่านเขาไปอีก2ลูกก็จะเป็นชั้นที่ 9 เป็นหลวงพ่ออิ่มตลอดกาล ส่วนชั้นที่2นะคะจะเป็นพระอุโบสถ เรามากราบนมัสการพระเจดีย์องค์เดิมก่อน หลังจากนั้นเราก็เดินตาม พระชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งจะไปทำความสะอาดภายในพระอุโบสถ หลังจากที่เข้าพระอุโบสถมาแล้ว เราจะเห็นว่าตามฝาผนังเนี่ยจะมีรูปในพุทธประวัติติดเรียงรายอยู่อย่างมากมาย
ไปกดครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมากราบพระประธานในพระอุโบสถกันค่ะ ต่อไปชั้นที่ 8 พระเจดีย์แก้ว ปี 2540 เริ่มสร้างพระเจดีย์แก้วที่ประดับด้วยแก้วสีต่างๆ
ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทำเมถุ
ต่อไปเราจะเดินขึ้นบันไดวนขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอยู่ชั้นบนสุดนะคะ พระเจดีย์แก้วที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุมีชื่อเต็มว่าพระบรมธาตุรัชมังคลาจารย์สมานฉันท์สำหรับการนำเที่ยววัดท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอขอบคุณโชเฟอร์และผู้ร่วมเดินทางที่ทำให้การเดินทางสะดวกราบรื่นและปลอดภัย และเดินทางถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ